สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่เพจ Warren Comfy อีกแล้วนะครับ วันนี้นะครับผมก็มาหน้าเปล่าๆเล่าเปลือยนะครับ โสดสดอีกแล้วนะครับ ก็คือวันนี้จะมารีวิว Contact Lens นะครับ ก็เป็น category โปรดอีกแล้วนะครับ ก็เป็นจากร้านเอ่อมิมิรินมิมิรินดาเลนส์เดี๋ยวผมใส่เอ่อ รายละเอียดไว้ที่ description box นะครับ วันนี้ก็จะเป็น Urbanlayer Contact Lens เหมือนเดิมนะครับ จะเป็นรุ่นใหม่นะ ซึ่งผมไม่เคยใส่เลยจะมาใส่ด้วยกันวันนี้วันแรกนะครับ แต่ว่าวันนี้ยังไม่ได้แต่งหน้าเลยก็อาจจะแต่งหน้าไปด้วยนะครับ เดี๋ยวเราเริ่มกันเลยนะครับ ก็ระหว่างเมาๆนะครับ ก็คือครั้งที่แล้วอ่ะที่ผมรีวิวเจ้าตัว เลนส์ตัว Angeles Brown อะครับ ผมรู้สึกว่ามันแบบมันสวยมาก แล้วก็เพื่อนผมมาถามหลายคนมากว่า เออ มันคือคอนแทคเลนส์อะไรอะไรอย่างเงี้ยเนาะ วันนี้ก็เลยแบบ ได้โอกาสมีอีกรุ่นหนึ่งที่แบบว่า จะมาลองใส่ในวันนี้นะครับ เดี๋ยวเอาไปใกล้ๆหน้าหน่อย ก็เลยแบบว่าได้โอกาสนะครับทุกคน ก็เลยแบบว่าจะมารีวิวให้ทุกคนดูนะครับ วันนี้ผมใช้เป็นแบบ วันนี้ผมจะออกไปใช้ชีวิตด้วยนะ จะได้มารู้ว่าระหว่างวันอ่ะเขาใส่สบายมากน้อยแค่ไหนนะครับ จะได้มารู้ๆกันไปเลยทีเดียว วันนี้ผมอะทาเริ่มจากแบบ เขาเรียกว่าอะไรอ่ะ ไม่ได้ ไม่ได้ทารองพื้นที่มันดูหนักมากอ่ะ ก็คือเป็นแบบ tinted moisturizer ขอดูกระจกไปด้วยนะ tinted moisturizer ครับ ก็รู้สึกว่าเออมันบางเบาดี อุ๊ย มีการลืมทากันแดดเกิดขึ้นทุกคน ก็เลยแบบว่าเดี๋ยวเราจะทากันแดดกันทับไปนะครับ ซึ่งเป็นสิ่งที่แบบ มันก็ไม่น่าจะทั้งต้องทำนะ จริงๆ ก็ควรจะแบบทากันแดดก่อนใช่ปะแต่เมื่อกี้ลืมอ่ะ ก็ทากันแดดนะครับ สองข้อนิ้วอะไรของเขาอะครับ ก็ผมก็จะแบบอย่างนี้เลย วันนี้เป็นคอนแทคเลนส์สีน้ำตาล ชื่อรุ่นว่า Jupiter Brown นะครับ ไม่เคยเห็นเลยอะไม่เคยเห็นรีวิวมาก่อนเลยด้วย แต่อยากลองก็เออลองดูนะฮะ ดูคร่าวๆที่ตัวเลนนะทุกคน มันก็จะมีความแบบ ในความรู้สึกเรานะ มันมีลายเยอะนิดนึงอะเป็นลายที่แบบไม่คุ้นเคยตาเรานะ คือเนี้ยเนี่ยคือมองคอนแทคไปด้วยไง <coughs> มันดูแบบเมฆๆหมอกๆหน่อยอะแต่เป็นสีน้ำตาลก็น่าตื่นเต้นดีว่าเออมันคือเป็นยังไงนะอะไรเงี้ย กันแดดดีมากเลยอะทุกคนมันแบบซึมไปละ โอเคละ งั้นขอเพิ่ม add ตัว Tinted Moisturizer เพิ่มนิดนึงเนาะเพื่อความแบบ ปัง วันนี้ก็แบบผมมา มาที่ภูเก็ตนะครับเป็นเหมือนแบบ พักร้อนพักร้อนแบบ เป็นวันพักผ่อนของผมนะฮะอันนี้คือก้มหยิบแปรงไปด้วยดูดิทุลักทุเลอีกแล้ว โอเคครับ แก้มก็จะใช้เป็นเอ่อเนื้อครีมครับไม่ได้แบบว่าต้องแบบ ไม่อยากใช้อะไรหนักๆก็เลยใช้เนื้อครีมเอาแล้วก็แบบ เดี๋ยว ต่อนะครับ bronzer ทุกคนก็ขาดไม่ได้เนอะ ก็ต้อง bronze bronze ก็คือวันนี้ไม่ contour นะครับจะเป็นทำเป็น bronzer ก็คือปัดให้มันดูแบบ ผิวแทนๆนะทุกคน แทนแล้วก็แทนอีกเนาะ เรา bronzer เราอะไรเสร็จแล้วใช่ไหมครับทีนี้เดี๋ยวลงไฮไลท์นิดนึงเนาะ อืมก็ต้องแบบนิดนึงฉ่ำๆ อันนี้คือเราเสร็จแล้ว เดี๋ยวจะลงแป้ง เลย มา แป้งก็ใช้แป้งฝุ่นธรรมดานะฮะ อันนี้ก็คือ พกง่ายๆ แป้งกระป๋อง อ่ะต่อ สุดท้าย ปัดคิ้ว วันนี้คิดว่า จะเขียนคิ้วดีไหมอะทุกคน อันนี้ปัดเศษแป้งออกก่อนนะครับ คิดว่าเขียนคิ้วนิดนึงละกัน เดี๋ยวมันจะดูไม่มีอะไรจนเกินไปเนาะ กับคลิปเรา อ่ะเริ่ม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  เขียนตามทรงคิ้ว เพราะว่าคิ้วสักมาแล้ว แบบไม่ยาก ง่ายๆก็เข้าไปหาที่สักเอา อ่าฮะ งานคิ้วก็จะประมาณนี้นะครับ อันนี้ก็เรียบร้อย เดี๋ยวค่อยไปทาลิปบาล์มลิปมันอะไรอย่างเงี้ยทั่วๆไปนะครับ เดี๋ยวมาลองใส่คอนแทคเลนส์ให้ทุกคนดูกันนะครับ เป็นการใส่ครั้งแรกเหมือนกันนะ ไม่รู้ว่าแบบ จะยังไง แต่คือมือเปื้อนใช่ป่ะ แต่ว่าโชคดีที่แบบว่า ชุดเซ็ต kit อะที่ได้มาของของเลนส์อะครับ เขามีตัว อุปกรณ์ในการใส่มาให้ ซึ่งมันเจ๋งมาก ทำให้เราแบบง่ายต่อการใส่คอนแทคเลนส์แล้วไม่ต้องแบบมือ มือเปื้อนก็ยังพอใส่ได้อะแบบ เพราะว่ามันมีทั้งตัวจุ๊บ มีทั้งครีมหนีบคอนแทคเลนส์มาให้ด้วยนะครับ คือสั่งที่นี่ก็จะมีข้อดีตรงนี้แหละ ก็เขาเตรียมพร้อมมาให้ แต่ที่มันทุลักทุเลกันก็คือผมเองนะฮะ โอเค ใส่ไปพร้อมๆกันนะครับ อันนี้มือเปื้อนก็เลยจะเอาครีมหนีบ เอาครีมหนีบคอนแทคเลนส์นะฮะ ไว้บนตัวจุ๊บ มาดูกันว่านี่จะใส่สด กลางอันนี้เลยได้ไหม อุ๊ยขอโทษนะทุกคน ยังไงก็ขอใช้กระจกหน่อยแล้วกัน กับกับตัวไอ้นี่ไม่ถนัดจริงๆ กับกล้องมันยากกว่าทุกคน ใช้กระจกดีกว่า แต่ก็ใช้ตัวครีมนั่นแหละ เอ้ยตัวใช้ตัวจุบนั่นแหละ อ่า เห็นไหมพอใช้ตัวจุบแล้วง่ายเลย โอเค เลนก็จะเป็นสีน้ำตาลผสมเกล็ดสีเทาๆอ่ะสวยมันดูความมีความเป็นเมฆหมอกอ่ะ แล้วก็รูม่านตาเล็กนะครับ เป็นเลนที่รูรับรูม่านตาเล็กทุกคนดูดิ อันนี้คือความต่าง เห็นปะ อันนี้เป็นสีดำดำล้วนเรารู้สึกว่ามีความใหญ่กว่าตาดำนิดหน่อย นิดหน่อยนิดนึงอ่ะมีความแบบเติมเต็มนิดนึงอะไรเงี้ยกอดตาดำนะ ซึ่งสวยอะทุกคนมันเป็นสีน้ำตาลผสมเทา มีความแบบ marble มีความเมฆๆอยู่ในนี้ทุกคน อยากให้ทุกคนเห็นชัดๆก่อนนะ เห็นไหม อันเนี้ยจะเห็นเลยว่าตาดำเราค่อนข้างที่จะลอยนิดนึงเนาะ พอเจอกับตัวนี้ตัวนี้ทำให้ตามันดูไม่ลอยอะ มีความแบบมีตัดขอบดำนิดนึงอะนิดเดียวไม่ได้แบบ ไม่ได้ดูเป็นคอนแทคเลนส์เกาหลีที่ตัดขอบดำจัดๆอะอันเนี้ยคือนิดนึง มันจะไม่ได้ดูมีความแบบ มันจะไม่ฝ่อเท่า Angelus อะมันจะแบบมีความนัวๆสไตล์เหมือนลูกครึ่ง อืม เคยเห็น feel แบบคน มันจะมีคน แต่มันก็เห็นลายอยู่นะทุกคน เห็นลายคือมันจะไม่ได้เป็นลายที่นวลเนียนอะเท่ากับ Angelus เห็นลายมีความแบบ marble อยู่ ใส่สบายเหมือนเดิม เราว่าลุคเนี้ยไม่แต่งหน้าก็รอด คือ Angelus อะบางคนเขาบอกว่าไม่แต่งหน้าก็อาจจะดูผีๆหน่อย แต่อันเนี้ยไม่นะคะ อันเนี้ยไม่แต่งหน้าก็รอด ผมว่า work อืมแต่ว่าลายเลนส์มันก็จะเห็นนะเหมือนมันจะแบบ มันจะไม่ได้เป็นเลนส์ที่แบบดูเลียนแบบสีตาธรรมชาติอะเพราะว่าสีตาธรรมชาติคนเรามันคงไม่มีแบบ มีความ cloudy มีความแบบ marblery อยู่อย่างเงี้ย อืม สวยนะครับ สวยแบบอีกรูปแบบหนึ่งอะเป็นสีน้ำตาลที่พอดีพอดีอะไม่แดงไปไม่เหลืองไป ไม่ส้มไป มันจะอยู่กลางๆ แล้วมีความแบบแทรกสีเทาๆ ขาวๆ แต่ในในนั้นใน layer นั้นด้วยอะไรอย่างเงี้ย อืม เดี๋ยวยังไงอ่ะ จะ finish look ให้ดู แล้วก็วันนี้จะไปใช้ชีวิตด้วยกันเผื่อจะไปเห็นแสงต่างๆนะครับ เพราะแสงในห้องบางทีมันอาจจะสว่างบ้างมืดบ้างเนาะ เดี๋ยวไปดูแสงข้างนอกด้วย อ่ะ ยังไงเดี๋ยวกลับมาพบกันตอน finish look ครับ อันนี้ก็ ใส่ได้มาประมาณสักชั่วโมงกว่านะครับ ก็ยังสบายอยู่ไม่มีปัญหาอะไรเลย แต่ว่าอันนี้ก็จะให้ดูแสงธรรมชาตินะครับ ว่าแสงธรรมชาติก็จะประมาณนี้นะ เห็นว่า มันก็จะเห็นลายนิดนึงนะครับ แต่ว่าถ้ามองระยะไกลก็ไม่ได้มีปัญหาอะไรนะ กลับมาแล้วนะครับ กลับมาแบบมืดๆหม่นๆเลยนะครับ เพราะไม่มีแสงเลยครับ แล้วก็ไม่ได้พกไฟมาด้วยพอดีมาที่ต่างจังหวัดนะครับ ก็จะมาสรุปให้กันฟังสำหรับวันนี้ที่ไปใช้ชีวิตอยู่กับ Urbanlayer ตัว Jupiter Brown นะครับ ว่าเออเราเรารู้สึกยังไง แล้วเราแบบเออเราโอเคกับมันไหมอ้าวอยู่ๆกล้องก็ ก็อองนะฮะ เดี๋ยวรอน้องโฟกัสนิดนึงนะฮะ น้องก็แบบ ดื้อนิดนึงช่วงนี้ กลับมาแล้วนะครับ กลับมาโฟกัสแล้วนะครับ อ่าพูดต่อนะครับสำหรับวันนี้นะครับ ก็ไปใช้ชีวิตอยู่ตอนนี้ประมาณสองทุ่มสี่สิบสองนะครับผม ก็แบบ ใส่ตั้งแต่สิบโมงนี่ก็คงแบบสิบกว่าชั่วเป็นสิบชั่วโมงแล้วอะครับ รู้สึกว่าเราเติมน้ำตาเทียมไปหนึ่งครั้งนะครับ แล้วก็ตอนนี้ก็รู้สึกว่าไม่ได้รู้สึกว่าอึดอัดหรือว่าแบบ ไม่สบายอะไรนะครับ โอเคมากนะครับ ก็รู้สึกว่า เออ เราก็สามารถอยู่กับมันได้นะครับ โดยที่เติมน้ำตาเทียมหนึ่งครั้ง ก็ถือว่าเป็นคอนแทคเลนส์ที่ใส่สบายเหมือนเดิมนะครับรูม่านตาอันเนี้ยมันไม่ได้บดบังทัศนียภาพของผมเท่าไหร่นักอะผมว่า Angel Angel Race อะดูดูบดบังกว่านี้ ซึ่งอันเนี้ยโอเคกว่าในมุมมองตรงนั้นนะครับ ในถ้าพูดถึงเรื่องสีนะครับ เป็นสีน้ำตาลโทนกลางนะครับ ไม่แดงไปไม่เหลืองไปนะครับ อยู่กลางๆหม่นๆหน่อย น้ำตาลซีดๆหน่อยนะครับ เพราะว่ามันมีความสีเทาอ่ะ ผสมอยู่อ่ะ มันให้ความแบบลูกแก้วอ่ะทุกคน ลายมันให้มันให้ลุกเหมือนลูกแก้วอ่ะ สมัยเราเล่นเด็กๆอะไรอย่างเงี้ย ซึ่งสวยนะครับ บางทีแบบว่า โดนแสงแล้วมันก็ดูสวยดี ดูเหมือนแบบเหมือนตาเป็นลูกแก้วอะครับ เพียงแต่ว่า กรณีที่ถ้าเราไม่ชอบคอนแทคเลนส์ที่มีลายเยอะ ซึ่งผมเองอ่ะไม่ค่อยชอบที่ลายเยอะมากนัก ก็มักจะไม่เลือกแบบนี้ ถ้าเกิดใครชอบแบบลายลายหน่อยก็อันนี้ ไปต่อกับอันนี้ได้เลยนะครับ แต่ถ้าเกิดใครชอบลายเบาๆ ลายบางๆนะครับ ที่มันนัวๆกว่านี้ อันนี้อาจจะไม่เหมาะนะครับ มีการตัดขอบด้วย แล้วก็มีลายแบบ marble ลายลูกแก้วอะครับ อยู่ในคอนแทคเลนส์คือเป็นเทาผสมน้ำตาลโทนแบบ neutral นะครับ ไม่ไม่โดดนะครับ ก็คือ ไม่แต่งหน้าก็ไม่ตาย แต่งหน้าก็สวย อันนี้เป็นคอนแทคที่เราว่า ใครใช้ก็ได้นะครับ ผมว่าสีผิวไหนใช้ก็สวยอย่างเงี้ยนะครับ โดยรวมโดยประมาณก็จะประมาณนี้สำหรับคอนแทคเลนส์คู่นี้นะครับ ผมก็พยายามเก็บฟุตหลากหลายฟุตมาการใช้ชีวิตประจำวันคือ วันนี้ผมแบบสมบุกสมบัน โดนทั้งลม โดนทั้งแดด โดนทั้งอะไรที่มันเอื้อต่อการที่จะทำให้ตาเราแห้ง อยู่ในห้องแอร์ อยู่บนรถที่แอร์เป่าอะไรอย่างเงี้ยครับ ซึ่งเติมเติมน้ำยาคอนแทคแค่ครั้งเดียวก็รู้เติมน้ำตาเทียมแค่ครั้งเดียวนะครับ ก็อยู่ต่อได้สบายๆ ซึ่งมันก็เป็นการการันตีว่าเออใส่สบายจริงนะฮะส่วนเรื่องลุคว่าเราจะชอบมันหรือไม่ชอบมันชอบสีชอบลายอย่างเงี้ย ผมว่าเป็น personal preference ละกันเนาะยังไงวันนี้ก็โดยรวมประมาณนี้นะครับ ถ้ามีอะไรแบบว่าสงสัยก็ทิ้งไว้ที่ช่อง comment box ได้นะครับ ผมก็จะไล่ตอบเนาะแล้วก็อยากดู Urbanlayer คู่ไหนอีกไหมครับ ถ้าเกิดใครอยากดูก็ลองคอมเมนต์กันมานะครับ เผื่อว่าผมจะหามารีวิวให้ทุกคนดูเนาะสำหรับวันนี้นะครับก็ จบแต่เพียงเท่านี้นะครับ เจอกันใหม่คลิปวิดีโอหน้านะครับ สวัสดีครับ